ຢູ່ນີ້ເນາະຈະເປັນ ນີ້ນະ ຈະເປັນບ້ານເຮືອນ ເພິ່ນໃຊ້ເວລາຕຳຈັກມື້ແລ້ວນີ້ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດແລ້ວທີ່ນ້ຳຕົກຕາດໂກນ ບໍ່ແມ່ນໂກນເນາະ ໂກນເນາະ ມີໄມ້ເອກ <laughs> ເພາະວ່າກ່ອນໆນີ້ເວົ້າອາດຈະບໍ່ຖືກນະ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນະ ດຽວຈະພາເຂົ້າໄປຊົມທາງໃນ ແຕ່ວ່າຕາດນັ້ນຈະເປັນລັກສະນະແບບໃດ ແລະຈະງົດງາມສ່ຳໃດ ຊຶ່ງວ່າຊ່ວງນີ້ກໍຈະບໍ່ມີແຂກມີຄົນເພິ່ນມາທ່ຽວປານໃດນະ ກໍຍັງຢູ່ໃນຊ່ວງ Covid19 ຊຶ່ງວ່າຢູ່ນີ້ນະ ເພິ່ນຈະມີປ້າຍລາຄາປີ້ເຂົ້າຊົມຕາດໂກນ ອັນນີ້ສຳລັບຄົນລາວນີ້ 5,000 ກີບ ສຳລັບຕ່າງປະເທດນີ້ມັນ 10,000 ກີບ ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເພິ່ນຈະມີຜູ້ມາເກັບປີ້ບໍ່ໃນມື້ນີ້ ກະບໍ່ເຫັນເພິ່ນຢູ່ ວັນນີ້ເນາະ ໜ້າຈະເປັນບ່ອນເກັບປີ້ນະ ກໍຈະມີເປັນຫ້ອງນ້ຳ ຫ້ອງອາຫານ ດຽວຈະພາຊົມບັນຍາກາດຮອບໆຕາດນີ້ ຊຶ່ງຢູ່ນີ້ເນາະຈະເປັນບອມບີ ນີ້ເພິ່ນຍັງມາໂຊຢູ່ນີ້ ຕົວນີ້ເນາະ ຕົວບໍ່ແນ່ໃຈວ່າແມ່ນຫຍັງ <laughs> ນີ້ນະ ແຕ່ຕົວໃຫຍ່ຈະເປັນບຸມບີ ຈະເປັນລູກລະເບີດເນາະ ເພິ່ນມາໂຊນີ້ ນີ້ນະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບນະ ກໍຈະໄດ້ຍິນສຽງນ້ຳຕົກຕາດ นะแถวๆนี้ก็จะเป็นย่านลุ่ม คิดว่าน่าจะมีอยู่เถิงพุ่น เนาะจะมีน้ำตกตาสูงๆอยู่เถิง แต่ว่าอยู่นี่จะเป็นบริเวณลุ่ม น้ำบางไส้นะ น้ำ นะใสสะอาดนะมาลอยนี่คักสุดเลย นะบอดี้เพิ่น น่าจะให้ลอยน้ำนะสามารถมาลอยน้ำ อาบน้ำได้ นะเข้ามานี่บรรยากาศนี่สุด ยอดเลย ให้เมื่อยเลยขี่รถมา ก็ขี่รถมาก็บ่ได้ไกล เนาะประมาณ27หลักแต่ทางนี่ก็ ทางปูยางเนาะจำพี่เลย ทางดี อยู่จุดนี้เนาะบ่อนค่ายปี แต่ว่าจะ เห็นเพิ่น เฮ็ดอยู่นี้น่าจะเป็นบังกะโลเนาะเดี๋ยวจะ พาไปเบิ่งนะ ถ้าหากเป็นบังกะโลนี่ มานอนอยู่นี่ก็คักคือกัน นะมานอนสมตาแล้วก็ได้เลาะสม หมู่บ้านเนาะอยู่แถวๆบริเวณตานี่ น่าจะเป็นบ่อนพักนะตัวนี้น่าจะเป็นบังกะโล นี่นะเพิ่นจะมีอยู่นี่สาม ตูบอยู่นี่ นะที่พาไปเบิ่งเมื่อกี้นั่นจะเป็นชั้นหนึ่ง นะแต่เพิ่นเขียนอยู่นี่เนาะจะมีอยู่2 3 4อ๋อเนาะจะขึ้นไปนี่เนาะจะมีอยู่4ชั้นเนาะน้ำตกตาด เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเนาะจนฮอดชั้น4 ວັນເສົາວັນອາທິດນະ ມື້ພັກວຽກພັກການນີ້ໜ້າຈະມີພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນເພິ່ນຢູ່ເທດສະບານເມືອງຊ່ອນ ແຂວງຫົວພັນນີ້ມາເລາະມາທ່ຽວ ມາຊົມຕາດ. ນີ້ນະ ຍ່າງມານີ້ ບັນຍາກາດນີ້ຊຸ່ມເຢັນ ແລ້ວກໍສົດຊື່ນ ມັນກໍຈະເປັນທຳມະຊາດສຸດໆເລີຍ. ນີ້ເນາະ ຈະມີປ່າໄມ້ຂຽວງາມເນາະ ອ້ອມແອ້ມ. ເຊິ່ງວ່າຊ່ວງນີ້ນ້ຳກະບໍ່ຫຼາຍປານໃດນະ ແຕ່ວ່າກໍຈະພໍມີນ້ຳຕົກລົງມາ. ຖ້າຫາກຊ່ວງໃດມີນ້ຳຫຼາຍໆນີ້ຈະງາມເລີຍ. ນີ້ເນາະ ຕົວນີ້ໜ້າຈະເປັນຊັ້ນສອງທີ່ຕົກລົງມານີ້ເນາະ ທາງມີນ້ຳຫຼາຍເນາະ ນີ້ເນາະ ນ້ຳຈະໄຫຼຕົກລົງມານີ້ ງາມສຸດໆເລີຍ.
ໄອ້ນ້ຳກໍຈະຕົກມາ ຈະບໍ່ສູງມາໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າກໍມີຄວາມງົດງາມອີກແບບໜຶ່ງ. ນ້ຳນີ້ໃສໆ ຈະເຢັນ. ນ້ຳນີ້ເຢັນໆ ເອົາມືຈຸ່ມແລ້ວມີແຮງເລີຍ. ແລ້ວກໍຈະພາຍ່າງຂຶ້ນໄປຕໍ່ເລີຍ ໄປຊັ້ນເທິງໆເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຈະມີປ້າຍບອກ ອັນນີ້ເນາະ ຈະຂຶ້ນໄປ 3 ແລະ 4 ຄິດວ່າຊັ້ນ 4 ນີ້ໜ້າຈະເປັນຊັ້ນສຸດທ້າຍ. ທາງຂຶ້ນນີ້ເພິ່ນກໍຈະເຮັດທາງຂຶ້ນສະດວກສະບາຍນະ ເພິ່ນຈະເອົາຊີເມັນເນາະ ເພິ່ນຈະເທຊີເມັນ. ນະ ເຊິ່ງວ່າຕົວນີ້ຈະເປັນຊັ້ນທີ 3 ນີ້ນະ ນ້ຳຈະຕົກລົງມາ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ບໍ່ມີນ້ຳ ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ <laughs> ທີ່ວ່າໄປເນາະ ຖ້າມີນ້ຳຫຼາຍຕົກລົງມານີ້ ຈະງົດງາມເລີຍ. ນີ້ເນາະ ນ້ຳນີ້ມັນໃສນະ ນ້ຳລົງອາບນີ້ຄືຊິມີແຮງນະ. ດຽວຈະພາຂຶ້ນໄປຊັ້ນທີ 4.
นะจะเป็น บันไดขึ้นไป นะครับก็สามารถมาชม นี่เนาะใกล้ๆเลยน้ำตกตาด ซึ่งว่า เอาขึ้นมาตัวนี้น่าจะเป็นชั้นที่สี่ ชั้นที่สุดท้ายแล้วก็ ชั้นที่ว่ามีน้ำตกลงมางามที่สุด เดี๋ยวจะพาย่าง ไปเบื้องไกลๆ ตัวนี้เนาะจะเป็น น้ำตกตาด ชั้นที่สี่เนาะที่งามสุด เนาะอยู่ที่ตาดโก่น นี่เนาะ ตกลงมางามๆเลย แล้วก็จะมีต้นไม้เนาะต้นไม้หนึ่งใหญ่ๆอยู่นี่ ตั้งอยู่ ใจกลางนี่ เราก็จะมีตัวนะตัวสุดท้ายนะ เดี๋ยวจะผ่าย่างขึ้นไปนะ ที่ว่ามันเป็นขั้นน้ำตกตัวสุดท้าย อยู่จุดนี้เราจะมีน้ำตกเป็นขั้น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 ลง ลงไปลุ่มพ้นงามๆเลย ก็เสียดายเนาะเพราะมีน้ำไล่บันได้ช่วงนี้ ถ้าหากมีน้ำไล่กว่านี้จะเห็นความงามและโดดเด่นกว่านี้ ตัวนี้นะ งามเลยเอามาอยู่นี่ เวลาน้ำตกลงมาเนาะจะมีละอองน้ำมาทึกใส่ขิงเนาะเย็นเลย ป่านใส่แอร์เลย <laughs> เนี่ยสุดยอดนะของธรรมชาติ น้ำตกตาดโก่นที่เมืองช่อนแขวงหัวพันนะหลังจากที่ว่าย่างเข้ามาเนาะนี่จะเป็นหมู่บ้านนะบ้านเมืองเก่านะคิดว่าบ้านนี้น่าจะตั้งเรียบแคบแม่น้ำไปยาวไปนะซึ่งว่าเพิ่นก็จะมีบ้านเฮือนนะเป็นเอกลักษณ์นะอยากคล้ายๆกันเนาะเฮือนของประชาชนลาวเฮานะก็จะคล้ายๆกันนะถ้าเป็นเฮือนดั้งเดิมมันก็จะเอาไม้แป้นเฮ็ดนะแอมแป้นแล้วก็เฮ็ดเส้านะจะเป็นไม้นะเส้าไม้ ເນາະ ซึ่งว่าอยู่ต่อหน้าเหือนหรือว่าคุ้มเหือนมันก็จะมีປູກຕົ້ນໝາກມ່ວງ ກໍດີເນາະ ถึงว่าມີດິນວ່າງเราก็จะปลูกต้นไม้กินหมากนะ ก็จะมีมากม่วงมะพร้าวเนาะปลูกนะ เพื่อว่าก็จะได้กินมากแน่แล้วก็จะเป็นธรรมชาตินะ เป็นโฮมบอนอยู่นะภายในเหือน ซึ่งว่าทางเข้าบ้านนี่เนาะมันก็จะปูมาเลย ถือว่าสะดวกสบาย นี่เนาะแบบเหือนเนาะจะเป็นส่งนะส่งลาวส่งดั้งเดิมนะไปดี นี่เนาะเหือนเนาะเหือนเป็นเหือนไม้ซ่องซันนะยังมีไล่ๆอยู่นะก็งดงามเนาะบางครั้งก็บ่จำเป็นไปก่อหยังเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาไม้เฮ็ดเนาะไม้ก็จะงามเนาะนอนสบายนะอันนี้เพิ่นจะมีตำฮูกแน่สบายด
สบายดีเออสบายดี
ี <laughs> ตำสิ้นบ่
เออตามศีล
นี่เนาะตำสิ้นแบบสำเนื้อเนาะทางเนื้อ
อืมสำเหนือ
นี่เนาะงามๆนะเป็นเก็บดอกนะสิ้นโอ้
ลูกเลยมาเลย
มาแต่หลวงพระบาง
เออ
<laughs> มาแต่ไกลเลยนี่นะเพิ่นจะตำนะมือหนึ่งนี่เพิ่นตำได้จากพื้นหรือว่าพื้นหนึ่งได้ตำจากมือจังแล้ว
โอ้อันนี้ก็เปียแอบอะไรเอ็ดแอก็พื้นหนึงก็อาทิตย์หนึงอุ่นจังไร
อาทิตย์หนึ่งได้พื้นหนึ่ง
อืม อืมอาทิตย์หนึงไรพื้นหนึงห้ลายเวียกแฮงแอ
โอ โดยตัวนี้เพิ่นตามเองเหรอหรือว่ามีคนมาสร้างหรือว่าจังได
อันฮักตามเอง
อ๋อตามเองเราไปขายเองเนาะ
อืม เออตามเองขายเอง
พื้นหนึ่งเพิ่นขายอยู่ประมาณเท่าไหร่
อันแสงอันนี้ก็ขายประมาณ200,000เท่านั้นแหละอืม
200,000พื้นหนึ่ง200,000เนาะเป็นสิ้นฝ้ายเนาะ
อืมสิ้นไฟอืมสั้นไฟสิ้นไฟได้
อ่า โดย สิ้นฝ้ายลาวเฮานี่เนาะ
เออ
โอ้โดยขอบใจหลายเด้อ
เออ
โดยอันเนาะก็ส่วนหลายแม่หญิงลาวเนาะเพิ่นก็จะสร้างตำฮูกตำสิ้นตำแพนะก็ถือว่า เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะก็สามารถสร้างรายได้เนาะให้แก่ครอบครัวนะก็ถือว่าดีนะซึ่งอยู่นี่จะมีแคมเนาะช่วงยามนี้จะเห็นหลายๆพื้นที่นะหลายๆบ่อนอยู่ที่ประเทศลาวนี่เพิ่นก็จะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่าเพิ่นเก็บนะแคมตัวนี้เพื่อจะไปเฮ็ดยุงกวาดเนาะกวาดเหือนแต่ว่ามีเพิ่นส่งออกเนาะส่งออกต่างประเทศบ่แน่ใจว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังนะนี่นะจะเป็นบ้านเหือนนะเพิ่นจะเฮ็ดเป็นเหือนซองซันทางลุ่มนี้เพิ่นก็จะบ่บังเนาะเพิ่นจะปะโล่งๆก็คล้ายๆกับเหือนไทลื้อนะเหือนเก่าของ Pailinsai เนาะก็คล้ายๆกันนะนี่นะอยู่นี่เพิ่นก็จะตำฮูกสบายดี
สบายดี
อยู่นี่ไม่ตำฮูกนะเดี๋ยวข้อเบิ่งนำเพิ่นนะตอนนี้ก็ตำสิ้นเนาะนี่เนาะ
โน้ยตำสิ่ง
ตำสิ้นเลยเนาะงามๆเลยเนาะ
<laughs> บ่งามปานเด้
<laughs> งาม
อ <laughs>
<laughs> อันนี้เพิ่นจะตำสิ้นเนาะลา
อืม
ยทางเหนือเนาะทางแขวงหัวพันเนาะ
เออแข้งหัวพัน
ก็จะมี แขวงหัวพันจะมีหลายๆเมืองนะมีอยู่10เมืองนะ
อืม อืม
ซึ่งว่าบ้านนี้จะขึ้นกับเมืองซอน
โน้ยแม่นแล้ว
นะเมืองซอนแขวงหัวพันนะซึ่งว่าเป็นเมืองใหม่เนาะ
เมืองกับเมืองสอนแขวงกับแขวงหัวพัน
นี่นะ คืนหนึ่งนี้เพิ่นใช้เวลาตามจักมือแล้วเนี่ย
โอ้ยหลายๆมื้อแล
หลายมือ้บ่
ววัดเดือนเพิ่นจังหลายแล้วเฮาเอ็ดคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแน่เนาะ
โอ้เป็นเดือนบ่ ว่างๆจังมาเฮ็ดเนาะ
อืมว่างๆจังได้เฮ็ด
คันเฮ็ดแท้ๆนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
คัน แล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วอืม
อาทิตย์หนึ่งแล้วโดย
มีคำนี่ก็บ่ฮอดอาทิตย์
อ่า
3-4วันก็แล้วอืม
<laughs> โอ้ 30วันแล้วคันมีเวลาเนาะแต่ว่าตัวนี้เราจะไปเฮ็ดอย่างอื่นได้ตัวนี้ว่างเราจึงมาเฮ็ด
คันมีเวลา เออว่างจังเฮ็ดเถอะ
อ่าโดย
มันก็9มื้อ10มื้อจังไดผืนหนึ่ง
อ่า นะ โอเคโดยดีแล้วเนาะเราก็ได้เวียกเสริมไปเนาะ
เอออันนี้ก็ว่าเวียกเสริมนะว่าแท้
<laughs> โดยโดย โดยขอบใจหลายเด้อ
โดย
ซึ่งว่าบ้านแถวนี้มันนี่บ่ยาวไปนี่เลยบ่
เออยาวก็บ่ยาวปาน้เด้อบ่ฮอดนั้นก็สุด
โอ โอ้แม่นบ่โดยเนาะซึ่งว่าก็จะมีหลายๆทานเนาะหลายๆเหือนเพิ่นก็ตำฮูกเนาะนอกจากที่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดแนวอื่นเนาะจะเป็นค้าขายว่าเฮ็ดสวนเฮ็ดนาแล้วว่างๆเพิ่นก็มาตำฮูกนะที่สอบถามเพิ่นไปหั่น นะก็แล้วแต่เนาะบางเทื่อก็ คันมีเวลาตามนี้ก็อาทิตย์หนึงแล้ว 4-5 มื้อแล้วแต่ เนาะถ้าบ่มีเวลานี่ก็ ใช้เวลาบางเทื่อเป็นเดือน นะเป็นเดือนเพิ่นยังว่าตามแล้ว นะก็เป็น อาชีพเสริมนะหาเงินเพิ่มเติม นะหรือว่าจะเอามานุ่งเอามาใส่ บ่จำเป็นที่ว่าต้องได้ไปซื้อ นะก็ดี นะนี่ก็จะเป็นเฮือน นะ ก็จะเป็นเฮือนที่ว่ามีเอกลักษณ์ นะซึ่งว่าเฮือนไม้นี่ เวลาเรานอนเนาะจะเย็น นะจะบ่เอาเนาะจะมีลมพัด ลวงตลอดนะ เป็นต้นนี่มันเฮือนที่ว่า เฮาจงตาราง นะจงตารางไว้ เวลานอนเมื่อคืนมันจะมีลมพัดเย็นๆ นะ ก็เฮือน ส่งแบบดั้งเดิมเนาะทรงลาว นะเพิ่นก็นิยมการปลูก นะในสมัยตะกี้มานะแต่ว่า มาในยุคนี้เนาะก็จะมี บางท่านเพิ่นก็ก่อเอาเฮ็ดเป็นวิลล่า นะ แต่ว่า หลายๆท่านเพิ่นก็ ยังรักษาไว้คือเก่า นะเพิ่นก็ยังรักษาไว้ นะเพราะว่าไม้เพิ่นเอามาให้มาเฮ็ดนั่นก็จะเป็นไม้ดี นะไม้ดีฉะนั้นก็ ก็อยู่ไปนะ แต่หากมันมีการเปเพมาก็อาจจะ ปลุกและแปลงใหม่นะอาจจะเอา ซีเมนต์หรือว่าเอาหยังมาก่อ นะตัวนี้ก็เป็นภายในบ้านเมืองเก่า นะเมืองซ่อนแขวงหัวพัน นะซึ่งว่าอยู่ ติดกับ ตาดโกนนะ ถ้าทานได้เนาะได้ไปได้มาเนาะสามารถ มาย่างสมนะหมู่บ้านนี้ได้ นะ ก็โอเคนะก็ Pailinsai จะขอ ลาคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะแล้วเจอกันคลิปต่อไปสบายดี